สวัสดีจ้ามื้อนี้เข้าป่ามาหาสมุนไพรเด้อจ้ะ
มันเป็นใบที่เนาะ ยารากมะขามแปพี่น้อง
เอาไปต้มเป็นยาบำรุงเด้อจ้ะ
แก้ปวด
เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ขุดเอาหากเอาอัน เอาเครือพวกนี้เราไปต้มกินจ้ะ เนี่ย จะอะไรอีกนะ ที่จะว่างไว้เนี่ย ลักษณะใบก็จะเป็นใบแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นใบคือใบบักขามเนาะไอ้
อันเดียวกันนั่นแหละ นะครับ
เขาเรียกต้นมะขามแปรเด้อจ้ะ ไปต้มกิน
แก้ปวดหลังปวดเอว
ลืมบอกมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่
อืมจ้ะ เกลือใหญ่นะไอ้
เครือใหญ่เครือนี่ นี่สิละ มันดีแก่ดี
ยาชนิดนี้ราคาแพง กิโลละพันกว่าบาทเด้อจ้ะ
อีกหน่อยเพิ่นก็มา
หาลอกขุดเนาะให้บ้านเนาะ
หาขุดเอาใต้บ้านเขาเจ้า เครือหน่อยเนาะ
อ๋อข้อยก็เห็นเครือมันมาพี่สันแล้วก็สิว่า
เครือเครือกัน
เนี่ย
เครืออะไรเถอะ หาเครือใหญ่ เอาแต่ ซุ้มเครือใหญ่ๆโอ้ขาดจำ อืม มันมาเลย ขาดเกาแล้วเนาะ เกาปวดกินมั้ย
ไงวะเบิด
เออขาดเลย
อืม
ขาด เบิ่งหมากนี่
หมากกับดอก
ทั้งใบทั้งหมาก เอาบ่เอาแล้วเขาหุดออก
โอ้ เบิ่งลักษณะใบให้พี่น้องเบิ่งใน มันต่างกันที่กับใบอันนี้ไอ้ น่าจะพี่น้องเนี่ยเอามาเบิ่งใส่กันเนี่ย
คนละอย่างกันกับนั่น
มันคนละอย่างกันได้อจ้ะใบมันคือกันนั่นแหละ
คล้ายๆกับไอ้ใบบักขามป้อมนี่ละ บักขามบ้านเขานี่ละ
ต้นมันอันนี้จะเป็นอีกแบบนึงแล้วจ้ะ อันนี้ต้นยาก็จะเป็นอีกแบบนึงจะจะเป็นเครือจ้ะ รูดใบออกแล้วก็ไปล่างแล้วไปพึ่งแดดเอาไปตากแดดไว้แล้วจ้ะ แล้วก็ต้ม
ถ้าต้มสดนี้โอ้น้ำเหลืองดีดิ
ต้มยาต่อได้แล้วจ้ะ
ต้มกินน้ำนั่น
งมเลิศนี่อ่ะ อ่ะต้นไหน
กินหน่อยครับ
นี่ต้นนี้นี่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 
หน่อยเอาไว้
ขุดต้นยาแล้วเขาจะลองไปขุดมันเทียนเบิ่งแล้วจ้ะมันจะมีหัวบ่เนาะ ต่อไปก็เป็นการขุดมันนะจ้ะพี่น้อง มันเทียนจ้ะอ๋อที่ใส่หากมันไอ้
นี่
เออดินมันจะขุดง่ายดี หัวใหญ่บ่เนาะ แหงขาด
โอ้ย
หักครึ่งซ้ำ
มันขาดไว้ขาดว่าเนาะ
เสียได้ โอ้มันมุนแล้วบ่เนาะ
มันอยากหัวมันเสือกมันพุ่นเนาะบ่ได้
อืม ได้มาอีกหัวหนึ่งแล้วจ้า โอ้ หัวหน่อยแต่ยาวเนาะจ้ะ
มันโขดหินเนาะอย่ากลยากเลย
ได้ครึ่งหนึ่งหมดได้
ทีนี้อีกที นี่เลาะนี่ เครื่องมันก็อยู่เต็มอยู่
ได้ครึ่งหนึ่ง
อยู่เลิกอีดีเนาะไปถึงหมุนจันทน์เนาะไปบ่ได้
ค่าห่างไหมวะ อันนี้จะเป็นหัวเก่ามันเมื่อหัว
เก่า
ดำๆ ได้อีกไหม ไม่ได้ซ้ำ
ที่ดินไปบ่ได้เนาะ ดันไม่ได้มันก็เลียนน้ำ
โอ้ หัวยาวอยู่หัวนี่ไอ้เอาให้มันได้เป็นเต็มหัวนี่เด้อ
มันหินไปไปไม่ได้ มันขีดสุดแล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวโอ้บ่สุดง่ายเด้ไอ้ อืมอืม
โอ้ยังไป
อืม อืม อืมอืมอืม
ยังไปตัวลองเอามันสุดๆดูมันไปทำใดเนี่ย
ยาวปานใดติ
อืม
ป้าทีเดียว อืม เขาเจ้าขุดลงพื้นเฮาเอาทางนอนเด้อนี่อืม อืมยังไปต่ออีกบ่น่ะไอ้
ไปอีกอยู่
อืมหัวบ่ใหญ่หัวนี่ ยังบ่สุดอีก
โอเค ยังมาสุดอีก
อืม ยกออกมาให้ดูหน่อย
สุดละ
โอ้
โอ้ขาดเครื่องซ้ำ
ยเนาะ
เนี่ย
ขึ้นมาดูหัวใหญ่ไหม
หัวใหญ่อยู่แต่ว่า พูดนะ
อาจจะเครื่องเดียว
อาจจะได้ครึ่งเดียว หัวนี้
อืม
ขาดระบุชาเลย
อืมหัดอ่ะขึ้นมาลดอุ้ย อืม อืม
ลองสั่นสั่นให้เพิ่นดู
ฮะ
ลองสั่นสั่นให้เพิ่นดูโยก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  โอ้ขาดอีหลี
ปึดเล่นปะอ่าเครื่องเดียว
เอ้ย เป็นเงาอยู่เงาใหญ่งุ่มๆนะ ขาด
กกอยู่ข้างหลุมมันบ่อ่ะ
อืมนี่มันขาดมันกกใหญ่มันน่ะ
อืม
ต่ำหินหินสุดนั่นน่ะ
อืม
หัวประมาณเลย
เอาปันใดเอาเอา
ขาด
ขาดอีกแล้ว
ขาด
ขาดก็เอาครึ่งหนึ่ง
สองหัว
อุ้ยสองหัวตัวน่ะ
มีมือสามอยู่บ่เนี่ย